อย่างแรกนะครับก็ต้องบอกว่าการย้ายผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะครับที่เป็นผู้รับผิดชอบทำคดีแตงโมนะตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมานั่งอยู่ตำแหน่งของผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี นะครับยังได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอย่างไม่อายอีกว่า นะเสียดายที่ไม่ได้อยู่นะครับฟังคำพิพากษาคดีน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ผมคิดว่าคำพูดคำนี้เป็นคำพูดที่ น่าจะละอายบ้างว่าตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาการทำคดีของน้องแตงโมเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่มีแต่เรื่อง ข้อมูลที่ นะครับประชาชนทั้งประเทศไทยและประชาชนทั่วโลก ให้ความสงสัยให้ความ เห็นข้อพิรุธต่างๆมากมายครับตัวเองเป็นผู้กำกับที่รับผิดชอบคดีนี้นะครับไม่ดำรงตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ตั้งแต่มีการสั่งอายัดเรือตั้งแต่แรกนะครับในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ต่อมานะครับ มีการมาฟ้องผมอีกนะ ลงหัวกินโต๊ะผมอีกในการรับคำสั่งจากผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมารุมกินโต๊ะผมอีกหกคดีนะอันนี้คุณยังจะบอกว่า คุณยังอยากจะอยู่สภ.เมืองนนทบุรีเหรอ ไอ้ที่คุณอยู่ได้สามปีที่ผ่านมานะครับเดิมเนี่ย คุณไม่ใช่ เด็กของพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมล หลังจากที่คุณมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะครับในพื้นที่คุณถึงไปดูแลบ้านพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลนะถึงได้อยู่ถึงสามปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้เป็นปีที่คุณต้องโยกย้ายแล้วนะครับตามวาระที่คุณ ควรจะไปได้นานแล้วนะครับการไปอยู่โคกสำโรงนะครับจังหวัดลพบุรีไม่ใช่สิ่งที่ที่เราคาดไม่ถึงเป็นสิ่งที่สมควรทำตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วด้วยซ้ำไป การถูกตั้งกรรมการสอบวินัยก็มีมูลนะครับมีมูลความผิดถึงแม้ไม่ใช่วินัยร้ายแรงแต่จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ระบบเด็กเส้นสายนะครับหรือเด็กเส้นสามปีที่แล้วเนี่ยทำคดีแตงโมอัปยศเนี่ยควรจะถูกย้ายไปตั้งแต่สามปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าพอปีนี้โดนย้ายโอดควรว่าเสียดายที่ไม่ได้ฟังคำพิพากษาน้องแตงโมคุณไม่ต้องฟังหรอกครับคุณคุณไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปนั่งฟังในศาลอยู่แล้วคุณดูข่าวสารบ้านเมืองก็ได้คุณดูนักข่าวก็ได้เพราะเขามีการไลฟ์สดอยู่แล้ววันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันสิบแปดที่ศาลจังหวัดนนทบุรีจะมีคำพิพากษาในแซนวิสาพัฒน์กับพวกรวมสี่คนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ คุณต้อง ไปอย่างสงบแล้วก็นะครับเก็บตัวเงียบๆดีกว่านะเพราะยิ่งคุณพูดไปนะครับสุดท้ายทุกอย่างมันจะเข้าตัวคุณทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อยากจะพูดนะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า เด็ก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่ง ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ ผมระบุชื่ออะไรก็ได้ครับว่า เป็นพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ นะ เด็กของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลฝ่ายปราบปรามเนาะในขณะนี้นะครับ ซึ่ง มีเรื่องเล่าขานกันในวงการตำรวจว่า ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อหลายปีที่ผ่านมา บุคคลคนนี้นะครับ เป็นรองผู้บังคับการอยู่ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้มีการเกิดเหตุการณ์ในการที่ พ่อค้ายาเสพติด ได้มีการยิงกันเสียชีวิต ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ผมไม่ระบุชื่อโรงพักแล้วกันนะครับ แต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยผู้บังคับการจังหวัดคนนี้ นะครับซึ่งเป็นเด็กของพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ ก็เป็นรองผู้บังคับการ มีการเคลียร์คดีนี้จากคดียิงคนตายโดยพ่อค้ายาเสพติดนะครับปรากฏว่า มีนะครับผู้กำกับ ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคนหนึ่ง ซึ่ง วันนี้ ก็ถูกย้ายไปอยู่ พื้นที่ของ ทำเลทองไปอยู่พื้นที่กันดารนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเดิม นะครับ ตัว ผู้กำกับคนนี้ นะครับซึ่งมาอยู่ในทำเลทองเนี่ย ก็ได้จากการวิ่งเต้น โดยนำเงินยาเสพติด ไปซื้อตำแหน่ง จาก คนที่ทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้าย นะครับ เมื่อสองปีที่ผ่านมา สองปีที่ผ่านมา ผู้กำกับคนนี้ดำรงตำแหน่งอยู่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีส่วนพัวพันกับการช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้กับพ่อค้ายาเสพติดในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นอย่างดี ซึ่งถ้าเปิดภาพวิดีโอแล้วพี่น้องประชาชนไหมครับว่ามันน่าตกใจที่ พันตำรวจเอก มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้นะครับผู้บังคับการจังหวัด นะในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านนี้ ก็รับรู้มาโดยตลอดแต่ด้วยความที่ว่า ผู้กำกับคนนี้ ได้มีการ ในขณะในอดีตที่ผ่านมา ในขณะนั้นเป็นรองผู้กำกับสอบสวนอยู่ในโรงพักแห่งหนึ่งในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้เป็นคนทำคดีนี้ ให้กับขบวนการค้ายาเสพติดในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของ นะในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หลังจากที่มีการรับเงินเคลียร์โดยนำเงิน หนึ่งคันรถบรรทุกนะครับต้องบอกว่าหนึ่งคันรถบรรทุกนะ นะหนึ่งคันรถบรรทุกเนี่ยเงินสดๆหนึ่งคันรถบรรทุกเนี่ยเอามาให้กับรองผู้บังคับการ ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมานะครับ การที่ผู้กำกับคนนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ว่าใครจะร้องเรียนอะไรก็ตาม ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม ผู้การจังหวัดคนนี้จะออกมาปกป้อง นะครับ ผู้กำกับคนนี้ โดยรายงานไปยังผู้ใหญ่ว่า ไม่พบการกระทำความผิดของผู้กำกับคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนหรือให้ท้ายกระบวนการค้ายาเสพติดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับเงินยาเสพติด พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะ ต่อมาพ่อค้ายาเสพติดรายนี้เหิมเกิมเป็นอย่างมากนะครับเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการยิ่งกว่าเป็นผู้กำกับในโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เข้ามาสั่งการพนักงานสอบสวนเข้ามาสั่งการชุดสืบสวนเข้ามาสั่งการผู้กำกับโรงพักเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองรับเงินของพ่อค้ายาเสพติดเป็นเบี้ยล่างของพ่อค้ายาเสพติดทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับต้อง ดูแลรับใช้พูดง่ายว่าเป็นสุนัขรับใช้พ่อค้ายาเสพติดเป็นหมาเอาง่ายเป็นหมาเป็นหมาที่ เป็นสุนัขรับใช้ที่ไม่มีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการตำรวจระดับพันตำรวจเอก เงินที่ได้มาก็ไปวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งในจากรองผู้กำกับสอบสวนขึ้นมาเป็นพันตำรวจเอกของโรงพักทำเลทอง เดิม ก็เคยมีประวัติในการยัดข้อหานะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็รีดเงินมาแล้วต่อมาได้ดิบได้ดีนะ ก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไปซื้อตำแหน่งมา ซื้อตำแหน่งครั้งแรก นะครับก็ไปอยู่โรงพัก อยู่ในเขต ทำเลทองแล้วนะครั้งแรกเนี่ยได้ขึ้นจากรองผู้กำกับสอบสวนเนี่ย ครั้งแรกเลยนะ ไปอยู่ที่ จังหวัดลพบุรี หลังจากไปอยู่ลพบุรีแล้วปั๊บเนี่ยนะครับ ก็มีภาพในการรับเงินยาเสพติดอีกเหมือนเดิมนะ ต่อมาย้ายมาอยู่ทำเลทองในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็ยังไม่พอนะครับตกเป็นเบี้ยล่างเขาในการรับเงินรับทอง จนถึงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าสมควรแล้ว ที่ย้ายไปอยู่ ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เขายังไม่ได้ รับโทษต้องบอกว่าเขายังไม่ได้รับโทษ เขายังไม่รู้จักสำนึกตัว เขายังไม่คิดว่าตัวเองมีความผิดสำหรับพันตำรวจคนนี้นะครับ ผมจะจะบอกครับว่า วันนี้มีคลิปวิดีโอ ที่พันตำรวจเอกคนนี้ เกี่ยวข้องกับการรับเงินยาเสพติดอย่างไร เกี่ยวข้องกับการ นะครับปล่อยผู้ต้องหาอย่างไร เกี่ยวข้องกับดูการดูแลพ่อค้ายาเสพติดอย่างไร ผมบอกได้เลยว่า ข้อมูลทั้งหมดนี้ อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว อยู่ที่ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว อยู่ที่ เลขาธิการปราบปรามยาเสพติดแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ระดับประเทศแล้ว พวกเรา ได้ได้เฝ้าจับตามองว่า จะมีการดำเนินคดีหรือกวาดล้างกระบวนการเหล่านี้อย่างไรอันนี้ผมไม่สามารถเข้าไปก้าวล่วงได้แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ไอ้นี่มันคือโจร โจรในเครื่องแบบ ที่อาศัยยศตำแหน่งของความเป็นตำรวจเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะกระทำอัปปีทำให้เยาวชนติดยาเสพติดกันงอมแงมในพื้นที่ของตัวเองทำให้ นะครับ ตำรวจดีๆต้องถูกรังแกจากพ่อค้ายาเสพติด แถมยังมีผู้การจังหวัด ให้การสนับสนุนเพราะตัวเองเคยรับเงินเคลียร์ในคดีพ่อค้ายาเสพติดยิงคนตายมาแล้วพี่น้องประชาชนคนในประเทศและแบบนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามไปถึงพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ว่า ท่านจะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอย่างไร ในฐานะที่ท่านเป็นคนที่ดูแลเด็กคนนี้ แล้วก็สนับสนุนผู้การจังหวัดคนนี้มาตลอดตลอดเวลาไม่ต่ำกว่าห้าปีที่ผ่านมาที่ผมรู้จักกับพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์อันนี้ผมฝากการบ้านไปยังพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ให้ทราบนะครับว่า เด็กของท่าน ไปรับเงินสนับสนุนจากพ่อค้ายาเสพติดในการวิ่งเคลียร์คดีฆ่าคนตาย จากพ่อค้ายาเสพติดในอดีตที่ผ่านมารับเงินไปคันรถปิกอัพ นะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช้บริการ ตู้คอนเทนเนอร์ กับรถ บรรทุกของผู้การคนนี้มาโดยตลอดโดย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับใช้เครดิตของผู้การจังหวัดคนนี้โดยการ